บัดเนมนะเถงบดบันคุมานกันสิเทศตอขอเฮียนเสริญทุกทานสดับขอภาคสเดง ภม้านกันีเกาแจงบนนางนาดมาที่ฝานเนาอยู่วันศาลาแปลก,กะตาเพอพังนาบแต่มาเนาอย่างพุ่มพานังธรำเทือนในเจ็ดเดือนผ่านเข่าพานังเจ้าอยู่กระเสิม คืนนั้นนับบ่าเริ่มล้างนีมิตสังหอนนอนบาราบกะห,ห่นไหวหวนห่นออกจนดาบัดเดิกมาจนสีแจงจังฝันเป็นประหลาดตางล้างอีหยังกะบบ่สีเห็นมองป้องไข่ ฟันว่าซายหนึ่งในเธอดาบคมแข็งจำปาแลงสรงทัดใส่หูเจ้าสู้กามนเป็นอาขามเก่งยานสัมผีมันสูนบาปแก่งลาบฟันฟ้าตองมาที่ห้องเจ้าสันสาย แสนสินนบนอบไปมันก็บวชสังตัดทาของนางเดือดกระเส้นเด่นฟองมาที่ลงละมือห้องนะตอกผาท้ายสะดุงเตือนคล้องสติดุเกินยินสะเอินเจ้าสันสาย ต้องสีเป็นเหไทยจริงแปกต่างข้ามฝานโดยไปหาจอมทำรเวเตทอง์วันอายให้ทำนายโนดูวังสิมีลังยิ่ยังแน่าเวทสงสาแท่กันสิแก่กับ่าไว โอติญญานย่านบ่ได้ก็เลยเดาอ่ําพางสงสารนางก็จําเป็นระวังวินความกลางนั้นบ่เป็นหยังดอกเด้อนาเพียงขวัญตาอย่าได้วันเปลี่ยนนําคันธาตุน้องมาที่ลาเจ้าแปวน เคยได้สุกโยรุอันด้วนสิแป่แป่ฟันเคยได้สุกโยรุอันเสวยดาดเจ้าปังป่าบัดนี้มาทนทวนเที่ยวหาพระลาไมใ่ใจบ๊อบปกติตาง คือหลังแต่ปางก่อนหักแม้ทรมาศาสได้สิทำไมเจ้าแปรปานะปูถูส้นทูกถวนด้วนสิแปรแปรฟันไผกะฟันนางเอ้ยอย่าหวังเลยบ่มีหอนนอนบ่ฟันบ่มีนา แสงขวัญตาให้คิดที่อันฝันให้กลายเป็นดีเจ้าสิหมาน้อมากใหม่นั่นความหมายสิบ่เห็นนั่นดันนาสาพาย